พี่ๆรู้ไหมคะว่า 6 ล้อดัม2คันเนี่ยกี่แรงคะ มี 210 แรงกับ 240 แรงทายกันถูกไหมคะ อยู่จะพาไปดูสังเกตแต่ละอย่างกันเลยค่ะ
มาเริ่มคันแรกนะคะที่แรงน้อยกว่านะคะคันนี้ ISUZU FRR 210 แรงม้านะคะ ปี 65 ค่ะ ปีใหม่มากเลยค่ะพี่ขาไปเดี๋ยวหนูพาไปดูข้อสังเกตนะคะ ระหว่าง 2 คันนี้นะคะ ว่ามีข้อสังเกตอะไรบ้างไปดูกัน
มาต่อที่ 6 ล้อดัมกันเลยค่ะ นี่นะคะเป็น 6 ล้อดัม240 แรงม้านะคะ เป็น FTR ค่ะ ปี 61 นะจ๊ะ ข้อสังเกตของเขาไปดูกันเลยค่ะ
ล้อคันนี้นะคะ เป็นล้อเล็กกระทัดรัดนะคะน็อตของรถคันนี้นะคะ มีทั้งหมด 6 ตัวค่ะคันนี้นะคะ เหมาะสำหรับงานทั่วไปค่ะ สามารถขนได้นะคะ
นี่นะคะ พี่สังเกตได้จากล้อเลยค่ะ ล้อของเขานะคะ มีขนาดใหญ่กว่าค่ะ และเป็นตัว 10 น็อตด้วยค่ะ คันที่แล้วนะคะ เป็นตัว 6 น็อตค่ะพี่
และไฟของคันนี้นะคะ มีขนาดเล็กกว่านะคะ เรายังทำโฉมใหม่มาให้ด้วยนะคะ เป็นรูปตัว L ค่ะ และคันนี้นะคะ ใส่สเกิร์ตมาให้แล้วนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นแบบ silver ค่ะ
ไฟของเขานะคะ มีขนาดใหญ่กว่าค่ะ นี่เลย เป็นแบบ original ของเขาเลยนะคะ
ภายในห้องโดยสารนะคะ ก็มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ ไม่มี cab ให้นอนนะคะ พี่ขาคันนี้ แต่ว่าสามารถนั่งได้นะคะ3คนเลยข้างหน้านะคะพี่ขาโคตรใหม่บอกเลยคันนี้
และภายในของเขานะคะ พี่มีเบาะหลังให้นอนจ้า แต่ว่าคันนู้นไม่มีนะจ๊ะ
นี่นะคะก็เป็นกระบะดำนะคะขาตั๊กแตนเลยนะคะพี่ขาดำอันนี้นะคะมาจากอู่แต้ฮะหลีเลยค่ะพี่ขานี่เลยนะคะ พี่ยังใหม่ๆอยู่เลย
นี่นะคะเป็นตัวดำค่ะ สามารถบรรทุกได้เยอะกว่าคันที่แล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยไหมคะพี่สวยทั้งสองคันเลยนะคะ ตัวนี้เท่าไหร่คะน้องแอม
ตัวนี้นะคะหนูเปิดราคาพิเศษให้เลยค่ะเพียงเท่านี้ค่ะ
และคันนี้นะคะ เท่านี้เลย นี่ ถ้าพี่คนไหนสนใจนะคะโทรได้เบอร์นี้เลย ยังไม่พอแค่นั้นนะคะ ถ้ามาซื้อกับเราหน้าร้านนะคะ
ลุ้นรับรางวัลใหญ่หน้างานกับเราไปเลยค่ะ
รถบรรทุกมือสองต้อง เคยูเอ็ม เท่านั้นนะคะ
แล้วเจอกันนะคะ